สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับพบกับครูโอ๊ตทศนาเที่ยงตรงนะครับ เราจะมาเรียนใน รายวิชากิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ในรายวิชาห้องสมุดนะครับ วันนี้ครูโอ๊ต จะพานักเรียนไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับมารยาทการเข้าใช้ห้องสมุดนะคุณครูเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยได้เข้าไป ใช้บริการห้องสมุด กันมาบ้างแล้วนะครับ แต่ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆเนี่ย พอจะทราบวิธีปฏิบัติเวลาเราเข้าไปใช้บริการในห้องสมุดหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าใครยังจำไม่ได้หรือยังไม่ทราบชัดเจนว่าเวลาเราเข้าห้องสมุดเนี่ยเราต้องมีวิธีการปฏิบัติอย่างไร เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ในการเข้าใช้บริการห้องสมุดนะครับ เด็กๆจะต้องรู้นะครับอะไรบ้างนะครับ ก็คือเวลาเราเข้าไปแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยเวลาเราเข้าไปอยู่ในห้องสมุดเราเสียงดังได้ไหมฮะ พื้นฐานเลยพื้นฐานเวลาเราเข้าไปในที่ สาธารณะที่ที่มีคนเยอะๆแล้วก็เป็นที่ที่มีต้องการความเงียบสงบอย่างห้องสมุดเนี่ยเพราะส่วนใหญ่แล้วเขาเข้าไปทำไมครับ เข้าไปอ่านหนังสือนะครับ ในเมื่อทุกคนเข้าไปพักผ่อนไปอ่านหนังสือ ไป หาความรู้เราจะไม่สามารถตะโกนโหวกเวกโวยวายเสียงดังคุยกันเสียงดังเพื่อ เป็นการอะไรฮะรบกวนผู้อื่นนะครับ เพราะฉะนั้น อันแรกเลยเราจะไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นใช่ไหมครับ อันนี้พื้นฐานง่าย ๆเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปห้องสมุดนั้น รองเท้าเราต้องเก็บไว้ให้เป็นระเบียบใช่ไหม บริเวณหน้าห้องสมุดนะครับของทุกที่โดยเฉพาะห้องสมุดโรงเรียนเราเนี่ย ก็จะมีชั้นวางรองเท้าไว้หน้าห้องเพื่อที่จะให้เด็กๆ เก็บรองเท้าไว้ให้เป็นระเบียบแต่บางคนเนี่ยถอดรองเท้าเสร็จปุ๊บวางระเกะระกะเต็มหน้าประตูคนที่มองมาจากด้านนอกก็ ดูเขาเรียกอะไรฮะมองไม่น่ารักเลยไม่งดงามเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆจะเข้าห้องสมุดต้องวางรองเท้าไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ไม่ส่งเสียงดังเข้ามาแล้ว ดึงเก้าอี้เบาๆแล้วนั่งอ่านหนังสือเงียบๆต่อมาเรา เอากระเป๋าสัมภาระ เข้าไปได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ แต่บางที่ก็อนุโลมให้เอาเข้าไปได้แต่โดยมารยาทสากลพื้นฐานแล้วเนี่ยกระเป๋าสัมภาระที่มันเป็นของ ส่วนตัวบางอย่างนะครับ ไม่อนุญาตให้เอาเข้าไปนะครับ เพราะว่า หนังสือทุกชิ้นหนังสือทุกประเภทที่อยู่ในห้องสมุดเป็นสมบัติของสาธารณะเป็นของใช้ส่วนรวมซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะ เห็นหนังสือที่ อยากได้อยากอ่านอยากเอากลับไปอ่านที่บ้านก็แอบ หยิบใส่กระเป๋าซึ่งมันเป็น วิธีการที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเอาหนังสือไปอ่านที่บ้านก็ทำการยืมกับคุณครูที่ดูแลห้องสมุดหรือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลห้องสมุดแค่นั้นเองนะครับเด็กๆก็จะเอาหนังสือกลับไปอ่านที่บ้านได้เพราะฉะนั้น รองเท้าจัดให้เป็นระเบียบนะครับ ไม่ส่งเสียงดังเมื่อเข้ามาแล้วและ อะไรอีกครับเมื่อกี้ ไม่นำกระเข้ามาในห้องสมุดนะครับนอกจากนี้แล้ว โดยเฉพาะเด็กเล็กๆป .1 ป .2 ป .3 หรือทุกคนนั่นแหละครับ เข้ามาในห้องสมุดแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงความเงียบแล้วใช่ไหมเราจะวิ่งเล่นหยอกล้อวิ่งไล่แตะวิ่งซ่อนหากันได้ไหมครับในห้องสมุด จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น ระเบียบข้อปฏิบัติพื้นฐาน ไม่ใช่เพื่อใครนะครับ เพื่อการ อยู่ร่วมกันนะครับเพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนที่เข้ามาใช้ห้องสมุดเนี่ยอย่างที่พูดไปแล้วคือเขาต้องการความสงบนั่นเองนะครับจะ ไม่ต้องการเสียงดัง ไม่ต้องการคนที่ทำให้เราเสียสมาธินะครับเพราะฉะนั้น ไม่วิ่งเล่นหยอกล้อกันนะครับต่อมา เวลาเราจะอ่านหนังสือเนี่ย เราเข้ามาแล้วเนี่ย หนังสือ อย่างที่ครูโอ๊ตบอกหนังสือทุกเล่มเป็นสมบัติสาธารณะคำว่าสมบัติสาธารณะนั่นก็คือว่า สิ่งที่ใช้ร่วมกันหลายๆคนทุกคนเป็นเจ้าของ นะครับมาใช้ร่วมกันคุณครูเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะเข้ามาอ่านหนังสือนิทาน เรื่องสั้นนิยาย แต่ละเล่มนะครับเพราะฉะนั้น อยากอ่านเรื่องไหน คุณครูจัดแยกเป็นระเบียบตามชั้นหนังสือเป็นหมวดหมู่นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนในหน่วยต่อไปว่าในห้องสมุดนี่เขามีวิธีการจัดหมวดหมู่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนพร้อมๆกันนะครับทีนี้ในเรื่องของระเบียบมารยาทการห้องสมุดเนี่ยเวลาเราจะไปหยิบอ่านหนังสือเนี่ยก็ไปหยิบเล่มไหนอ่านเสร็จแล้วไปวางไว้ที่เดิมหรือจำไม่ได้ในห้องสมุดของเราจะมีจุดบริการวางหนังสือที่อ่านเสร็จแล้วนะครับให้เป็นระเบียบและจะมีพี่ๆบรรณารักษ์น้อยเนี่ยคอยมาหยิบหนังสือเนี่ยไปเก็บ ตามชั้นให้เราหาเจอนะครับเพราะว่าเมื่อเราแบ่งเป็นหมวดหมู่แล้วถ้าเราไปเก็บไม่เป็นที่เป็นทางเก็บเวลาคนมาตามอ่านทีหลังเนี่ย เขาก็จะหาไม่เจอหรือเราอ่านเนี่ยไม่จบและจะกลับมาอ่านอีกก็จะหาไม่เจอเพราะฉะนั้นหยิบจากชั้นไหนวางชั้นเดิมให้เรียบร้อยหรือเก็บไว้ในชั้นพักหนังสือนอกจากนี้แล้วเรา จะเอาน้ำเอาขนมเข้ามาในห้องสมุดได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าขนมกรุบกรอบต่างๆที่เด็กๆแอบเอาเข้ามาในห้องสมุดเนี่ยบางคนก็อยากอ่านหนังสือไปด้วยอยากกินขนมไปด้วยแต่ถ้าเรากินขนมเข้าไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับเศษขนมเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มันตกลงไปในหน้าหนังสือที่เราเปิดอ่านอยู่ในหน้านิทานที่เราเปิดอ่านอยู่ มันเป็นอาหารที่หอมหวานและอร่อยสำหรับเจ้าอะไรฮะ เจ้ามดนั่นเองมดมันจะโอ้โหมาตามกลิ่นอาหารที่เด็กๆกินแล้วก็หกเลอะเทอะตามห้องสมุดตามหนังสือนั่นแหละมันก็จะมาแทะเล็มกัดหนังสือแมลงสาบก็มานะครับเกิดสิ่งสกปรกเกิดขึ้นในห้องสมุดเพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติข้อนี้ไม่ควรทำนะครับน้ำเอามาแล้วเป็นไง อุ้ยบางคนเนี่ยบอกว่าหนูน้ำปิดฝามิดชิดเลยคุณครูไม่เป็นไรค่ะแต่จริงๆแล้วเพื่อเป็นการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันนะครับเป็นการปฏิบัติ ที่ชัดเจนเป็นข้อตกลงร่วมกันคือไม่ควรนำน้ำและขนมเข้ามาน้ำเนี่ย บางคนเนี่ยโอ้โหยกน้ำดื่มแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนมาปัดโดนหกโดนหนังสือครูโอ๊ตเปียกหมดเลยโดนหนังสือที่เป็นสมบัติสาธารณะเปียกชำรุดหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยมีมูลค่า มากกว่า หลักร้อยหลักพันนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันดูแลนะครับนอกจากนี้แล้วบางคนเนี่ยแอบเข้ามาแล้วมานอนหลับได้ไหมฮะ ไม่ได้เพราะว่าเวลาเป็นข้อตกลงร่วมกันว่า ไม่ควรนอนหลับในห้องสมุดเพราะว่าเดี๋ยวจะเลยเวลาที่เราจะเรียนหรือเรามานอนบนเก้าอี้หรือโต๊ะอ่านหนังสือแล้วก็คนอื่นที่จะเข้ามาอ่านหนังสือเนี่ยเขาก็อยากมีที่นั่งอ่านด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วอ่านหนังสือพักผ่อนผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ นั่งเล่นมือถือแอบเล่นเกม โอ้โหเปิดเกมเสียงดังเล่นเกมแบบเนี้ยได้ไหมฮะไม่ได้นะครับอันนี้คือข้อตกลงร่วมกันเบื้องต้นนะครับนอกจากนี้แล้ว ถ้าเราต้องการที่จะยืมหนังสือกลับไปอ่านที่บ้านมีนิทานเล่มหนึ่งที่โอ้โหมันน่าสนใจมากเลย นะครับ เราทำยังไงครับเด็กๆ ก็หยิบหนังสือเล่มนั้นพร้อมกับบัตรนักเรียนหรือบัตรห้องสมุดนะฮะห้องสมุดของเราเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยก็มี บัตรสมาชิกห้องสมุดหรือ บัตรนักเรียนนั่นเองนะครับไปให้บริการยืมคืนจากคุณครูบรรณารักษ์หรือคุณครูที่ดูแลห้องสมุดนั่นเองนะครับในทุกตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็ตอนเย็นนะครับ แล้วก็เด็กๆก็ยื่นบัตรกับหนังสือนิทานที่เรายืมเนี่ยให้เพื่อนๆให้กับเจ้าหน้าที่แล้ว คุณครูก็จะทำการยืมให้โดยนักเรียนสามารถยืมได้อย่างมากที่สุดคือ2เล่มนะครับแล้วก็ ยืมได้ไม่เกิน3วัน ครบ3วันแล้วอ่านยังไม่จบทำยังไงก็ เอามาแล้วก็แจ้งพี่บรรณารักษ์เจ้าหน้าที่หรือคุณครูว่าคุณครูขาพี่ๆคะ หนูเนี่ยอ่านยังไม่จบเลยหนูมายืมต่อค่ะก็ทำรายการยืมต่อทำไมไม่ให้ยืมต่อ7วัน8วัน นะครับอันนี้มันเป็นข้อตกลงว่าด้วยความรับผิดชอบของเราเนี่ยฝึกความรับผิดชอบ อย่างเช่นบางคนเอาไปโอ้โห7วัน ยังไม่ได้อ่านเลย ลืมวิหนังสือหายไปไหนแล้ว แต่ถ้า3วันอยากอ่านต่อฝึกความรับผิดชอบครับมายืมต่ออีกครั้งไปอ่านให้จบ เพราะฉะนั้นคนอื่นเขาก็อยากอ่านเล่มที่เราอ่านอยู่เช่นกันแต่ถ้า ยืมเกินกำหนด นะครับยืมเกินกำหนดที่จะส่ง เลยหรือทำหายก็จะมี วิธีการในการบริหารจัดการสำหรับคนที่ ไม่มีความรับผิดชอบนะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ในหน่วยต่อไปอีกทีนะครับ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องดูแล รักษาความสะอาดในห้องสมุดให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเศษขนมนมเนยเศษ อะไรก็ตามที่เห็นว่าสกปรกนะครับถ้าบางคนเข้ามาเรียนในห้องสมุดก็ช่วยกันดูแลรักษาบางคนเข้ามาอ่านหนังสือเห็นเศษเล็กเศษน้อยก็ช่วยกันดูแลนะครับ ที่สำคัญหนังสือทุกเล่ม อ่านอย่างมีคุณค่าบางคนโอ้โหกางจนหนังสือเนี่ยจะขาด จะหลุดออกจากกันแล้วเพราะฉะนั้นค่อยๆอ่าน นะครับค่อยๆเปิดนะครับมันจะอยู่กับเราได้นานๆนี่คือเบื้องต้นของระเบียบมารยาทการใช้ห้องสมุดนะครับส่วนระเบียบมารยาท ข้อตกลงอื่นๆเนี่ย ในชั้นเรียนของเราเดี๋ยวเราจะ ตกลงร่วมกันเพิ่มเติมนะครับแล้วก็คุณครูอยากดูว่าเด็กๆเนี่ย มีไอเดียหรือมีแนวคิดอย่างไรนะครับที่จะทำให้ห้องสมุดของเราเนี่ย น่าอยู่ขึ้นนะครับวันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะครับโดยเด็กๆสามารถที่จะดูใบงานใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดใบงาน ไปทำ นะครับ ว่า ระเบียบมารยาทในห้องสมุดเนี่ย มันควรจะมีอย่างไรบ้าง ข้อใดควร ปฏิบัติข้อใดไม่ควรปฏิบัตินะครับแล้วก็ครูอยาก ได้ไอเดียจากเด็กๆว่า เรา จะมีระเบียบมารยาทและข้อตกลงการใช้ห้องสมุดร่วมกันนอกเหนือจากที่คุณครูสอนไปอย่างไรบ้างนะครับยังไงส่ง ผลงานใบงานกิจกรรมมาให้คุณครูดูด้วยมาให้คุณครูดูด้วยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาแบ่งปันนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับระเบียบมารยาทการใช้ห้องสมุด กันพอสมควรนะครับ เด็กๆจำไม่ได้ หรือกลับมาทบทวนย้อนไปดูต้นคลิปแล้วดูซ้ำอีกรอบนะครับ นอกเหนือจากนี้สามารถศึกษาค้นคว้าได้จาก เว็บไซต์ Search Engine Google หรือ YouTube ต่างๆนะครับ ซึ่งมีหลากหลายนะครับที่พูดถึงระเบียบมารยาทการใช้ห้องสมุดที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งห้องสมุดเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายประเภทด้วยกันนะครับ เบื้องต้นวันนี้เราพูดถึงห้องสมุดโรงเรียนของเรานะครับ อย่าลืมส่งใบงานแล้วก็กิจกรรมมาแบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ